มะเขือเทศในกระถางนะคะ แม่มะลิซ้อนปลูกลงกระถาง ก็เป็นต้นกล้าจากการนำดินปุ๋ยหมักนะคะ มาใส่กระถางผักต่างๆ แล้วต้นกล้ามะเขือเทศก็เกิดขึ้นนะคะ จะเป็นมะเขือเทศแบบลูกเล็กๆ ถ้าทางภาคอีสานเขาจะเรียกว่ามะเขือเครือนะคะ เป็นลูกเล็กเป็นพวง ก็สุกเต็มต้นเลยค่ะ สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ฝนกระหน่ำจนใบมะเขือเทศเฉาหมดเลยค่ะ นี่มะเขือเทศแม่มะลิซ้อนจะเก็บไปไว้ทำปลาราดพริก ใส่น้ำมะขามเปียกแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ จะอร่อยมาก แก้เลี่ยนได้ดีมากแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย มะเขือเทศนี้เหมาะสำหรับปลูกในกระถางเช่นกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ สุกเยอะเลย ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าแม่มะลิซ้อนกลางวันไม่มีเวลาเลยค่ะ กลางวันทำงานประจำนะคะ เดี๋ยวปีหน้าก็เกษียณละ อ่า ปีนี้ก็วันนี้ก็ถ่ายคลิปกลางคืนนะคะ จะมาถ่ายให้ดูเก็บมะเขือเทศ เมื่อก่อนต้นงามมากเลยนะคะเนี่ย ก็เก็บกินหลายครั้งแล้วประมาณ สองสาม ครั้งนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะเก็บไปไว้ใส่ต้มตำแล้วก็ทำปลาราดพริก มาถ่ายให้ดูว่ามะเขือเทศก็เหมาะที่จะปลูกลงกระถางเช่นกัน ปลูกลงกระถางได้ดีมากนะคะ มะเขือเทศจะวางกระถางไว้บนชั้นวางผักนะคะ ถ้าวางกระถางไว้ชั้นล่าง ก็จะไม่มีที่พิงของต้นมะเขือ เพราะว่าที่พื้นก็ลาดปูนหมดนะคะ ถ้าวางไว้บนชั้นวางผักชั้นที่สองนะคะ จะวางไว้ชั้นที่สอง แล้วก็ชั้นที่สามกิ่งหรือลำต้นเขาก็จะพาดไปพิงชั้นวางผักชั้นที่สาม แม่มะลิซ้อนก็จะผูกกิ่งหรือลำต้นติดไว้กับชั้นที่สามนะคะ ก็ปลูกไว้ทั้งหมดสองกระถาง นี่ลูกนี้ยังไม่แก่เต็มที่นะคะ สองลูกเมื่อสักครู่ ใบเฉาหมดเลยค่ะ โดนฝนนี่ก็ยังไม่แก่เต็มที่ เดี๋ยวก็น่าจะเก็บได้อีกประมาณสองรอบนะคะ เป็นมะเขือเทศปลอดสารพิษ ก็เก็บกินได้ไม่ต้องซื้อ แล้วก็มีเพี้ยแป้งด้วยเห็นไหมคะ เพี้ยแป้งนี้ก็ไม่จำเป็นต้องฉีดยานะคะ ถ้าเราปลูกปริมาณน้อย สามกระถาง สี่กระถาง เจอเพี้ยแป้งใช้มือลูบออกเลยค่ะ ใช้มือลูบออกแล้วก็รดน้ำ เพี้ยแป้งก็จะหายไปนะคะ ใบเฉาหมดเลย โดนฝน ฝนกระแทกมาสองสัปดาห์ นี่ก็จะเป็นมะเขือเทศสีดานะคะ มะเขือเทศสีดาที่ แม่มะลิซ้อนก็ปลูกใส่กระถางไว้เช่นกัน ก็มาเก็บมะเขือเทศให้ดูนะคะ เราไม่มีดินไม่มีพื้นที่ พื้นที่น้อยเราก็ปลูกใส่กระถางก็ได้ นี่แม่มะลิซ้อนเก็บมาได้นะคะ กินก็น่าจะประมาณสองมื้อสามมื้อสองสามครั้งนะคะ เราก็เลือกลูกสุกๆงอมๆกินก่อน ลูกออกสีส้มๆ นั่นแหละค่ะ เป็นลูกที่งอมเต็มที่ ลูกที่ออกสีเขียวๆ เราก็ไว้กินทีหลัง เดี๋ยวเขาก็จะออกสีส้ม สุกแล้วเขาก็จะออกสีส้มเช่นกัน ถึงแม้ว่าเก็บมาแล้วเขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีส้ม ตอนนี้เราก็กินลูกที่มีสีส้มก่อน เป็นลูกที่แก่จัด วันนี้คลิปสั้นๆนะคะ มาถ่าย การเก็บมะเขือเทศให้ดู และมาบอกว่ามะเขือเทศปลูกลงกระถาง แล้วก็สามารถเก็บกินอาหารได้ วันนี้จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ